ไม่ยอมเข้าเลยอะดูครับพี่น้อง พอเรียบร้อย
อืม
สวัสดีครับ ครับพอดี ผมจะตอนนี้ผมอยู่บริษัทเป็นเอกครับ
นี่คือการ test
นี่เป็นเอก พอดี
คือการ test คือการนี้แหละคนจะได้รู้
มีการท้าท้ากันครับว่าให้พี่ตู้ตีปลากระพงในบ่อนี่ ซิปใหม่ถ้าได้ปลาเอาไปเลย ไป จัดเหยื่อมาให้ปลายางด้วย มันขึ้นตรงไหนเยอะ
โอ้โหปลามกัดอยู่ตรงนี้เลยโอ้โหโยนอะไรอย่างงี้
เออนั่นแหละครับ
เดี๋ยวเชื่อแกเชื่อแกเออแกก็เห็นเหมือนกัน เราดูพี่ตู่ตีสิบไม้จะได้ไหม นู่นไง อยู่นู่น ข้างรั้วนู่นน่ะ ตรงนี้พี่ตู่ นี่แหละตีสีนี้เลย
มีการเลือก
<laughs> ไปประตูน้ำโอ้ยหมาจะเห่าด้วยบาดเนี่ย จัดปลายางให้เกมใหม่แล้วหัวกิ๊กใหม่สามทางใหม่ครับพี่น้องให้มันใหม่ๆคมๆเลย เดี๋ยวรอกรรมการมาก่อน <laughs> รอผู้ท้าชิง <laughs> เอา หมายหนึ่งมาแล้ว
เบียดใกล้ๆเลย
ลุ้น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 คิดแตก
เบียดไกลเหลือเกินมันกระสาว
เอาเร็วไง เฮ้ยหลอกหลอกกัน ติมใครใครท้าใครเนี่ย
ฮะ
ใครท้าใคร
ก็เล่นกันอยู่อย่างเงี้ย หมายสอง โอกาสเยอะนะโอ้
นู่นด้วยพี่ตู่ฝั่งนู้นด้วย
ไม่มาเราฝั่งนู้นตื้นลุง
ลอง ฮะ
ไอ้ฝั่งนู้นเป็น เนินดิน
เหรอ
ปึกและปึกและ
ปึกแล้ว
กัดผิด
หัวหัวไปหม่งดินเปล่า
หมอตีหมอเทศป่ะ
ต้องแล้ว ทางนี้ห้าทีเดี๋ยวไปทางนู้นห้าที
อืม
กัดผิดนี่มึง ผิดตึก
หมอสียิ่งยน
อย่าไปใกล้ตัวดิพี่
อืมป่ามันอยู่ใกล้ตอ
ให้เดินมาให้มุมไม่ได้
ต้องออกห่างๆหน่อยเดี๋ยวแกวัดแรงพี่ตู่แกวัดปลาแรงมาก
ก็เอาถึงก็เดือดเลยอะ
<laughs> อย่าแรงมากนะเดี๋ยวขาดเป็นครั้งก่อน เอ็นตัวนี้แหละที่ว่าขาดเมื่อก่อนผมเอากลับเอากลับมาใส่ใหม่ไง ปลามันไซส์ใหญ่เนาะสามสี่ห้าเนาะ
ได้ได้เยอะไหมที่ที่บ่อนู้น
ขึ้นเยอะอยู่ กระพงปลาสากขึ้นเยอะอยู่บางคนก็ไม่ได้ก็มีก็ธรรมดา
มันก็ต้องทำใจเพื่อนได้ใช่ไหม
เออเออ แล้วตัวดวงใครดวงมัน
นี่ไงกัดตึกเห็นไหมโอ้หินนะ
เฉียดหน้าประตูหน่อยพี่ อะไรจะเกิดขึ้นเนอะ
อืมโอ้ของน่าลุ้น
ของในน้ำเนาะ
ตึบตัวโล สิบโลอยู่ไหมเอ็นเนี่ย
ไซโลไม่มีหรอกที่นี่มีแต่ไซห้าขึ้นนั่นแหละ
อันนี้ พี พี เท่าไหร่นะ
พี่ หนึ่งถักแปด เอาอยู่ถ้าเล่นช้าๆอะไรอะไร แหม ให้ตื่นเต้นอยู่เรื่อย
เอ
เฮ้ยสามนี้
เหรอ
แหม่ตี
เออสาม เฮ้ยไปตัวนู่น เอาแล้ว ชักลังเลแล้ว สีนี้ฮะ สีไม้แล้วนะ
เที่ยงตาคงตาบอด
สี่นี้ใช่ไหม
สี่แล้ว
เหลือด้านข้างที เหลือห้าทีไปตรงนู้น
ปาล์มอยู่ไหนเนี่ย
โอ้บอกปากคุ้มมันไปเบี่ยงอย่างนี้
แต่ฝั่งฝั่งนู้นตื้นหมดแล้วใช่ปะ
ตื้นเลมดันมา
มันเหลือแต่ในร่อง
อืมไปขยับเรา
เดี๋ยวให้กัดหางให้ขาดทีวะสะใจนายกหน่อย อย่าไปกัดตัวเบ็ดก็เรามือกัดหางนะ
นี่มีสำรองอยู่
สี่แล้วห้าทีเนี้ย
เอาห้าเอา มืดเลยคันนี้
ตีไปสายพันธุ์ก็น้ำนะ ปั่นประสาทนายกเสียเอาเนี่ย อยู่ด้วยกันการพนันต้องเกิดปัญหาไม่มีการพนันไม่ใช่นะ
ปุ๊บ
โอ้โห นู่น
ปลาอยู่นู้น
โอ้โหโหดมาก
เห็นตั้งแต่เช้าแล้ว
ไปเลยไปเลย
ถึงได้อยากลองตรงนี้
อืม อยู่นู่นเลยปลาเนี่ย
ปลาปลาไม่น่า
ดังสนั่นหวั่นไหวเลย
ปลาไม่น่ากลัว
ไป นู่นอยู่ข้างทางครับ
จะบอกเลย
ปลาอยู่ข้างทาง แต่ผมต้อง
เหลือเหลือห้าทีจบเลย
ผมว่าจะไม่ stop กล้องคงจะ stop แล้วล่ะเพราะว่ามันหกนาทีแล้ว เดี๋ยวดูช็อตเด็ดเหลืออีกห้ามาเหลืออีกห้าใช่ป่ะ
อืม
โอเค เฮ้ย
ไป
เฮ้ย มาเยอะจริงๆ ตีม บางลุงนะตัวใหญ่ๆลุงตัวเล็ก <laughs> วิ่งไปทันนั่นเนี่ย
กินปลาให้อิ่มลูกกินปลาให้อิ่ม
นี่ตีตัวอยู่นี่แหละ ตีไปนู่น
ไม่ได้
ผมเชื่อดิมันจะเรียก
เดี๋ยวมันไม่ไม่ไม่
เลาะอย่างเดียวเลย
นี่มันอยู่ข้างปูนเนี่ย
อืม
อยู่ข้างปูนนี่เลย
เราเราเวียนหน่อยเราเวียน เจ็ด นอนในมุ้งไปครึ่งแล้ว ห้าไม้ตรงนู้นห้าไม้เนี่ยไม้นอนไปครึ่งแล้ว
เหลืออีกห้าไม้
วาง
ไอ้เหี้ยแล้วไม่แดกแล้วเขาจะเหมากูละแปดพันนี่นะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยปลาอยู่เนี่ยเมื่อกี้นี่
น้อยน้อยมึงถ่ายหาจนได้
<laughs>
มีไม้หกนะ
หก ไม้ที่หก
เห็นยัง
เดินถอยทำไม เอาแล้วไง โดนแล้วเตรียมเตรียม เตรียมเตรียมมาถือกล้องลุงหน่อย โดนแล้วไง พี่ตูพี่ตูพี่ตูเอาคันน้ำตามพี่ตูเอาคันน้ำตามหน่อย เอาคันน้ำตามพี่ตู พี่ตู
ลักลักไม่ได้
เตรียมเตรียมเตรียมเป็นไงเตรียมผู้ท้าชิงเตรียม <laughs> มีแต่ผู้ท้าชิง <laughs> เอาดิเอาดิ
โล
อุ้ยเข้าตัวเข้าตัว
ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ตูพี่ตู <laughs>
เฮ้ยลุดไปลุด
กองเชียร์กองเชียร์
พลัก
ขอโทษนะครับสายกล้องหน่อย
ไอ้ดิ๊กมึงไม่ต้องเสือก
ไม่รู้จะผมจะเดินไปไหนแล้วปานวิ่งไปทั่วเลย
เกี่ยวกับปากหมา
พลัก
หลุดหลุดแน่
ยังยังยังอยู่ยังอยู่
หลุดแล้ว หลุด
เตรียมเตรียมดึงหน่อยดึงให้ขาดเลย
หลุดไป หลุดไป
มาแล้วมาแล้ว
หลุด
กิโลเนี่ย
หลุดหลุด ไปแล
ไม่มีห้ลุดครับทางนี้ไม่มีหลุดเพราะว่า
ว หลุดไปแล้ว
เบ็ดหลายตัว
เด็กไอ้เด็กเอาเร็วไอ้เด็ก
<laughs> ดูกองเชียร์
เด็กเอาเร็วลง
ไปได้ได้ตัวก็ทีนี้ก็ไม่ได้แล้วป่าวิ่งแล้ว
นี่เอาลูกลุง
ใจเย็นพี่
สิบทีสามร้อยนะ สิบทีสามร้อย สิบทีสามร้อย
ดูดูไม่ยอมเข้าเลยอะดูครับพี่น้อง
ใหญ่ด้วยว่าเหลืองเลยอ่ะเฮ้ยยายปล่อยยายปล่อยเลย
ดูครับ
พลัก ไอ้เหี้ยปลาหมดแรงอีกไม่ฟิตเลยวะ
โดนสีแตกแล้วพี่น้องเอ๋ยไปนู่นพี่ตัว
วิ่งอีก วิ่งเข้าท่อไปเลย
พี่ตัวเข้านู่นตรงนี้มันเป็นพื้น นู่นเลยช่องนู้น นี่ช่องเออช่องนี้แหละ พอเรียบร้อย
เรียบร้อ
เรียบร้อยครับพี่น้อง
ย เรียบร้อยดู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 
<laughs> เอาถือเอา ถือถือต่ำๆนะถือต่ำอย่ามันรูด เรียบร้อยเลย
ฮะ
ไม่ให้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ให้คือตังค์
ไม่ได้กูตกลงมาแล้ว
เอาพี่ตัว พี่ตัว
คือตังค์เลยคือตังค์เลย
โอ้โห สวยงามครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ดูกิโลตาช่างอยู่ไหนตาช่าง โอ้โห เอาวางลง วางยากวางไปวางพื้นนะพื้นปูนนะไม่ไม่ไม่เปื้อน
นี่
สุดยอดเลย อือหือ <laughs> ผู้ท้าชิงหนีหมดเลย
เป็นไงใจใจตุ้มนุ่มต้อมเลย
ผู้ท้าชิงหนีหมด ไหนอะผู้ท้าชิงเดี๋ยวมาดูหน้าหน่อยผู้ท้าชิงอะ
เอ้ย
เอาเร็วเลยอีกอีกห้าอีกห้าทีไม่ตกปลดล็อกแล้วนะ
เหลือกี่ไม้เนี่ยเหลือกี่ไม้
สี่
เหลืออีกสี่
เหลือสี่ไม้ โอเคเอาปลดปลา
กดยังไงล่ะ
ครีมไม่ได้เอามาด้วย โอ้โห ดูมันกินกัน ดีนะไม่ขาดนะพี่ตู อือหือ
สองพันแล้วก็จะขายลงอ่ะ
สุดจัดเลยครับพี่น้องใหญ่จริงๆ
เฮ้ยนี่อีกสี่ทีก็ได้บ้างตัวทำไง
เจ็ดโลอยู่ไหมเนี่ย
พอนะพอนะติดไว้ก่อน
ฮะ เจ็ดโลอยู่ไหม
อีกสี่ทีติดไว้ก่อนนะ
<laughs> สี่ทีที่พี่ก่อน
พรุ่งนี้ค่อย
มันต้องเหลืออีกตัวหนึ่ง
เอาพี่น้องได้อีกสี่ไม้ครับตามข้อตกลง อีกสี่ไม้ โอ้ยตีใส่ไม้ลูก โดนตอแล้วนะ ใส่ตัวเมื่อกี้นะจะบ๊อบแรงๆกันนะ
หมายแปดแล้วว่า
อ่า <laughs> มีกูด้วย ผู้ท้าชิงผู้ท้าชิง เอาเอาอีกสามไม้ ไม่มีแล้วล่ะ
ตอนมันนอนเริ่มพัน
ไม่ไม่ ตัวเดียวก็พอแล้ว <laughs> ตัวเดียวก็พอแล้ว นี่จะเอาอีก
อืม เหลือกี่ที เหลือสอง
เหลือสองที
อุ้ม
ข้าข้าตกปลามาหัวงอกเลยจะมาท้าข้า
แพ้แล้วไม่ได้มานะเดี๋ยวนี้
ตัวที่ไปที่น้องจุดเนี้ยจุดเนี้ยไม้หนึ่งแล้วก็ข้างข้างนี้ไม้หนึ่ง เนี่ยจุดเดิมไม้หนึ่ง
แปดแล้วนะตาเนี่ย
เหลือทิ้ง
เหลืออีกทีเดียวเหลือไม้เดียว
เหลือทิ้งเลย
เหลือเหลือแค่ไม้เดียว
เออเออไม้เดียว
เออ
กำลังจะวิ่งไปหยิบเขียงเลยเหี้ยแดกพอดีแม่ กินเลยต้มกินแจกนี่เลย เดี๋ยวซื้อต่ออะไรสามร้อยเอา
ไม่ได้ไม่ได้
ท้าใครไม่ท้า
ไอ้เหี้ยตาบอด
นี่ช่องนี้พี่ตู่ ช่องไหนดี มันจะผ่ากลางเลย
เอาไม้เดียวจบ
อ่ะไม้สุดท้าย มีแถมไหม
ไม่มีแล้ว
<laughs>
ทั้งวังมีตัวเดียวแหละ ตาบอด
มีตัวนี่แหละวนอยู่วังอยู่ทั้งวังอ่ะตุ้ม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 เลย
มีแถม <laughs> มีแถม พอแล้วพี่
สิบครบ
พอแล้ว <laughs> โอเคครบสิบไม้ หนึ่งแต้ม สวยๆ กิโลทีม ถึงเจ็ดโลป่ะ
มาละห้าห้าโลขึ้นเนี่ย
อะไร
ถึงเจ็ดโลไหม
เนี่ยกิโลอยู่เนี่ย
น่าจะถึงนะ
เดี๋ยวต้องช่างแล้ว
พี่บอยให้ไปหกร้อย
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็มาทายพี่ตู
เอาจริงนะเดี๋ยวผมโทรเช็คเลยแป๊บนึง
คือท่ากัน เตรียมตีป่าซิบเทียนะว่าจะได้ป่าประกันได้เอาไปเลยนะได้ครับผม
หาช่างนะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะพี่น้องเนาะขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ
ช่างมาจะขายจะต้องช่างทำไม